รถเข้าใหม่ร้าน มาริโอ้ มอเตอร์ ครับ วันนี้ก็จะมีตัว ToyotaYaris นะครับ Hatchback นะ เข้ามานะครับ สภาพสวยเลย โครงสร้างโอเคเลยนะครับ เดี๋ยวเราพาไปดูนะ นี่ครับ โอ้โห ดูครับ สภาพตอนแรกเข้านะครับ มันก็จะมีแบบฝุ่นเขอะนิดหน่อยนะ เรื่องฝุ่นเป็นเรื่องธรรมดานะครับ อ่ะ ลองดูนะครับ สภาพเอาเข้ามานี่โครงสร้างสวยๆนะครับ ก็ล้อแม็กนะครับ อาจจะมีริ้วรอยบ้างนะครับ น็อตอาจจะเสื่อมสภาพนะ แต่ไม่เป็นไรเราเปลี่ยนกันได้นะ สเปคยาง หนึ่งเก้าห้า นะครับ ทับห้า อาร์ สิบห้า ตัวนี้ยางปี ยี่สิบเอ็ด นะครับ แล้วก็ยางเนี่ยมันมีรอยแตกนะครับ อาจจะต้องเปลี่ยนนะ ยางชุดหนึ่งล้อแม็กอาจจะไม่ได้เปลี่ยน กระจกนะครับ ตัวนี้ก็เป็นรอยอะไร อ่ะ ตัวนี้ไม่ใช่รอยนะครับ เป็นคราบเลอะๆนั่นเองนะ อ่ะ ตัวนี้กระจกของแท้นะครับ เอ จี ซี อ่ะ ลองดูได้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูรอบรอบคันนะครับ ขอเปิดนิดนึงนะ ด้านในเป็นเบาะผ้ามี book service ให้เรียบร้อยนะครับ อันนี้ทรงสวยเลยนะ ถ้าโหลดต่ำกว่านี้น่าจะสวยกว่านี้นะท่านผู้ชม <laughs> นะ ตัวนี้เป็นตัว G นะครับ นะ ตัวนี้เป็นตัว G สภาพสวยมากนะครับ แล้วก็ตอนนี้กำลังอยู่ในขั้นตอนการถ่ายรูปนะครับ นี่ครับ ขออนุญาตเปิดด้านหลังดูความเดิมนิดนึงนะ เราถ่ายยัง อ่า นี่ครับ โอ้โห รถเดิมครับ คันนี้นะ รถเดิมแต่เพิ่มเติมต้องไปเก็บเรื่องของความสะอาดนะครับ เห็นไหม ตัวโลโก้อะไรพวกนี้ยังอยู่นะครับ แต่สกปรกนะ เอ่อ เดี๋ยวคาสปาแล้วเดี๋ยวมาดูอีกรอบนึงนะครับ สวยเลย ใครที่สนใจ Yaris อยู่นะครับ ก็น่าจะเป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะ อ่ะ ฟิล์มมีการขาดนิดหน่อยนะครับ ต้องเปลี่ยนฟิล์มใหม่ แล้วก็ดูด้านล่างนิดนึงนะครับ นี่ครับ ตัวนี้นะ มันจะมีแบบที่ปะยางฉุกเฉิน แล้วก็ที่เติมลมฉุกเฉินนะครับ บวกกับพวกน็อตอะไหล่นะครับ เอาไว้ขันนะ รถสวยเลยคันนี้ เซ็นเซอร์สองจุดครับ ด้านล่างนะ ส่องนี้เลยนะครับ ส่องอย่างนี้เลย ค่อยๆ ค่อยๆไปดูเรื่อยๆนะ อ่ะ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านในกันนิดนึง เมื่อกี้ดูฝั่งโน้นละนะครับ ดูฝั่งนี้บ้าง อันนี้ก็จะเป็นแบบ โตโยต้านะครับ ตรงรุ่นเลยนะ อันนี้คือ book service ของรถคันนี้เลยนะครับ ยังมีให้เห็นนะ รถมือสองนะครับ บางคันก็ไม่มีนะครับ บางคันก็มีนะ อ่า คันไหนมีก็เอกสารค่อนข้างแน่นๆนะครับ โอ้โห เพลงมันมากนะ อ่ะ ด้านในก็มีคู่มือแบบนี้เลยนะครับ เบาะนี่เดี๋ยวคาสปาแล้วน่าจะสวยนะ อ่า นี่มีร่องรอยนิดหน่อย อ้าวไม่ใช่ เอาเป็นคราบครับผมนะ เป็นคราบขัดออกขัดออก เนี่ย น็อตทุกอย่างเดิมหมดนะครับ เนี่ย ทีนี้เรามาเอาความรู้กันนิดนึงนะครับ น็อตโตโยต้าเนี่ยถ้าเป็นของแท้นะจะเป็นเลขสิบเอ็ด นะครับลองดูนะถ้าเป็นของแท้เลขสิบเอ็ดนะ น็อตทุกตัวนะครับลองดูได้นี่เห็นไหมถ้าเป็นของแท้เป็นเลขสิบเอ็ด เห็นไหมครับ ลองดูได้เลยนะครับ โอ้ตัว G ด้วยนะตัวบนๆเลย นะ Start Stop นะครับ เลขไมล์ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นครับ เฮ้ยเครื่องเสียงดีจัง อันนี้เราขายไมล์แท้นะครับ นะเราขายไมล์แท้นะครับ เครื่องเสียงดีโอเคนะครับ เอ ยู เอ็กซ์ เล่นได้นะครับ ยู เอส บี เล่นได้ นี่ครับเปิดขึ้นมา ยู เอส บี เสียบนี่ เอ ยู เอ็กซ์ เสียบนี่นะครับหรือว่าเดี๋ยวนี้มีนวัตกรรมนะครับก็คือ บลูทูธนะเสียบเข้าไปได้นะเป็นอุปกรณ์เสริม ดูด้านบนสิ เดี๋ยวผมเปิด Ultra Wide ให้นะครับ นี่ครับ โอ้โห ใหม่จังเลยอะนะ ใหม่จังเลย อ่ะโอเคนะครับ ตัวนี้แบบว่าเล็งใหม่เยอะไปนิดนึง นะแต่สภาพโครงสร้างสวยหมดเลย อ่ะเดี๋ยวผมพาไปดูเบลนิดนึงนะครับว่ารถปีอะไร อ่ะ ก็เวลาดูปีดูอะไรก็ดูที่เบลก็ได้นะครับ นะตัวนี้ปีสองพันสิบเจ็ดนะครับ เห็นไหมเดี๋ยวผมซูมให้ นะครับปีสองพันสิบเจ็ด อ่ะ โอเค นะครับก็สภาพสวยครับคันนี้ นะ โครงสร้างดี ภายในโอเคนะครับ เดี๋ยวขายราคาบางๆให้เลย นะเราขายราคาบางๆให้เลยนะครับ นี่ลองดูสินะครับสวยๆเลย นะใครที่กำลังมองหารถมือสองนะครับ เรียนเชิญได้ที่ร้าน มาริโอ้ มอเตอร์ นะครับโครงสร้างรับประกัน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ไมล์แท้รับประกัน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับไม่มีชนหนักพลิกคว่ำแน่นอน อ่ะโอเคหากใครสนใจนะครับติดต่อมาได้นะครับที่ร้าน มาริโอ้ มอเตอร์ นะครับหรือว่าเรา search มาริโอ้ มอเตอร์ ภาษาไทยแบบนี้ นะก็จะเจอกับทุกช่องทางนะครับที่เราทำสื่ออยู่ นะ เออชื่อนี้เลยนะครับแล้วจะเห็นโลโก้แบบนี้ นะครับ ก็จะเป็นที่ร้าน มาริโอ้ มอเตอร์ นะครับ อ่ะสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับรถเข้าใหม่นะครับ Toyota Yaris ครับผม เจอกันใหม่ครับ